เราต้องมาถ่ายละครกลางทุ่งนาแบบนี้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเราจะมาถ่ายกลางทุ่งนาอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆหา location แล้วก็ถ่ายกันได้เลยนะ เจ๊มีนัดคุยกับลูกค้า
เจ๊คะเจ๊
ผมรักครูมะเหมียวนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดมะเหมียว บอกว่าให้ร้องไห้แบบมีน้ำตาน่ะมันจะได้สมจริง
หนูพยายามแล้วน้ำตามันไม่ไหล
โอ้ยเร็วๆหน่อยฉากนี้เป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย พร้อมนะ3 2 1
ฉันไม่คิดเลยว่าแกจะหน้ามืดตามัวมาคบผู้ชายที่ไร้อนาคตแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดมิทีนเธอยิ้มทำไมนี่มันเป็นฉากเศร้า
โอ้ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วหิวข้าว
พี่มิทีน
โอ้ยบ่าย 2แล้วยังไม่กินข้าวเลย โอ้ยหิวข้าวไม่ไหวแล้วปวดหัว
เจ๊ไปไหนทำไมไม่ซื้อข้าวมาให้เรา
โทรหาเจ๊สิมะเหมียว
โทรไม่ได้หรอกโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลย
ฮะทำไงล่ะแถวนี้มีแต่ป่าร้านอาหารก็ไม่มี กลิ่นอะไรอ่ะ
หอมจัง
กลิ่นหอมเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
พี่พรอะไรนะ
ดูนี่ถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยวเรือไง นี่ไงพี่ต้มสุกแล้วอะลองชิมดู
โหเส้นเหนียวนุ่มมาก รสชาติเข้มข้น
มะเหมียวกินบ้างสิพี่ก็หิวเหมือนกันนะ
กินคนเดียวระวังเป็นงูนะ
ไม่ต้องแย่งกันพี่พกมาเยอะเลย
โหถ้วยร้อนหม่าล่าพี่พรนี่ชอบกินหม่าล่า
เอาต้มต้มต้ม
ต้มยังไงเราไม่มีน้ำร้อนเลย
เอามานี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่ไงเขามีวิธีบอกอยู่ข้างถ้วย เปิดฝาออกมาก็จะเจอกับช้อนส้อมแล้วก็เครื่องปรุง ยกถ้วยเล็กออกนี่เขาก็จะมีถุงทำความร้อนมาให้ ฉีกซองออกก่อนถุงนี้กินไม่ได้นะทุกคนห้ามกินเด็ดขาดแล้วก็วางลงไปในถ้วยแบบนี้เลย จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงมาม่าให้เรียบร้อย วันนี้พี่พรมีไส้กรอกกับหมูสไลด์มาใส่ด้วยนะใครชอบอะไรก็ใส่ไปได้เลย รับรองสุกทุกอย่าง เติมน้ำเปล่าแล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปอีก และขั้นตอนสำคัญ เทน้ำเปล่าใส่ลงในถุงทำความร้อน เขาจะมีขีดบอกอยู่นะว่าให้ใส่ถึงระดับไหน เห็นไหมเริ่มร้อนแล้วทุกคน เอาถ้วยมาม่าที่เราเตรียมไว้วางลงไปแล้วก็ปิดฝาได้เลย รอ 5 นาทีเปิดออกมา สุกทุกอย่างน่ากินมาก
ดีนะมีถ้วยร้อนช่วยชีวิต
อร่อยสุดๆเลย หอมมาล่าเข้มข้น
ว่าแต่พี่พรซื้อมาจากไหนหรอ
พี่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นพกมาด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไง รู้ยังถ้วยร้อนกลับมาขายที่เซเว่นทั้ง 15,000 สาขาแล้ว
อิ่มจุงเว้ย
เด็กๆกับข้าวมาแล้ว
เจ๊กินอิ่มกันหมดแล้วครับทำไมไม่มาพรุ่งนี้ล่ะครับ
โอ้ยเจ๊คุยงานเพลินเลยแล้วได้อะไรกินละเนี่ย
ถ้วยร้อนฮอตครับ
เร็วๆมีก้าสายแล้วเสร็จแล้วแม่ต้องรีบไปทำงานนะ
แม่จะรีบไปเลี้ยงหนาผมยังกินข้าวไม่อิ่มเลย
เอานี้ไปกินรองท้องก่อนไม่ต้องรีบไปทำงาน
ตั้งใจเรียนนะคะ คนเก่งของแม่
ค่ะคุณแม่เราไปเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ยโอ๊ยคนเดินอยู่ไม่เห็นหรือไง
เอ้า คนเหรอ นึกว่า
มิก้าไม่หาเรื่องฉันสักวันจะได้ไหม
มิก้าไม่หาเรื่องฉันสักวันได้ไหม ปักกิ่งรสช็อกโกแลตกรอบอร่อย เหมาะกับคนที่เท่แบบเราเลย
มิก้าครูมาแล้ว
สวัสดีจ้าเด็กๆ เปิดหนังสือหน้า 14 เลยจ้า
โอ้ยหิวข้าว
ข้าวแกง โจทย์ข้อที่ 4 ตอบอะไรจ๊ะ
ข้อ 4 ข้าวแกง 45ค่ะ
เก่งมากจ้ะ ข้อต่อไปเลย
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อ้าวมิก้าคุณยูซี่ล่ะ
คุณยูซี่ออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
อุ๊ยกินขนมปักกิ่งรองท้องก่อนนะเป็นห่วง ขนมปักกิ่งรสนมอร่อยจังหอมนมมาก อร่อยทั้งสองรสเลย
<coughs> ไม่กินขนมระหว่างเรียนนะจ๊ะเด็กๆ
ขอบใจนะมิก้า
เรื่องอะไร
ขนมปักกิ่งไงเรารู้ว่าเป็นของเธอ
ชอบปะล่ะ
ชอบสิอร่อยทั้งรสช็อกโกแลตและรสนมเลย
ถ้าเธอชอบเดี๋ยวเอามาให้อีกเยอะๆนะเราชอบกินปักกิ่งแม่เลยซื้อติดบ้านไว้ตลอดกินข้าวอิ่มต่อด้วยขนมปักกิ่งฟินมาก ข้าวแกงท้องทะร้องเหรอ
เปล่านะ
อย่าบอกนะว่า
โอ้ยหิวข้าวจัง
นี่ครับครูขนมปักกิ่งเอาไปกินรองท้องก่อนนะครับอนุญาตให้กินระหว่างสอนได้ครับ
งั้นครูขออนุญาตกินเลยนะครับ
<laughs>
อ้าวแม่พรสวัสดีค่ะ วันนี้ได้อะไรเหรอคะ
อ๋อมาซื้อครีมนิดหน่อยอ่ะอยู่บ้านมันน่าเบื่อแล้วชมพู่ล่ะวันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอ
วันนี้หนูหยุดค่ะแล้วก็เลยมาซื้อครีม
อ๋อเหรอได้อยู่กับเขาสักทีเห็นทำงานงกๆทุกวัน ตะกร้าใบเล็กนิดเดียวคงไม่มีตังค์ซื้อละสิ มีเงินซื้อแค่แป้งเด็กน่ะเหรอ คิดเงินจ้า
รับอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
369 บาทค่ะ
รูดบัตรประชารัฐนะคะ
อ๋อได้ค่ะ เงินในบัตรมันมี 300 ลูกค้าจะจ่ายเงินสดเพิ่มอีก 69 ไหมคะ
ไม่พอเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ยังไม่เอาก็ได้เดี๋ยวพี่ไปกดตังก่อน
พี่คะที่นี่รับโอนนะคะ โอนได้ค่ะ
พี่ลืมเอาโทรศัพท์มาน่ะขอบัตรคืนก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่มาซื้อใหม่
เออ ได้ค่ะ
คุณแม่หนูอยากได้ครีมกันแดดค่ะ
เอากันแดดมิลเล่ไหมคะลูก ตัวนี้กันแดดได้ดีนะ
แม่หนูอยากได้กันแดด
กันแดดตัวไหนอีกเนี่ย
กันแดดตัวนี้ไงบอกให้ซื้อให้ไม่ซื้อให้สักที
มันเปลืองเงินฉันดูสิฉันยังไม่เคยทาอะไรเลย
คุณแม่หนูขอซื้อ2 ซองนะคะ เอาไปเผื่อไว้
โอเคค่ะลูกไปดูฝั่งนู้นกัน
แม่หนูจะเอา
ไม่เอาเอาไปเก็บ
แค่ซองเดียวเองไม่ได้เลยเหรอ
อะไรกันนักหนาเปลืองตังค์วะ
แม่ Lip Love Potion
เอาวางไว้เดี๋ยวนี้มันแพง
โอ๊ย
คุณแม่หนูอยากได้น้ำหอมค่ะ
วันนี้หนูได้กันแดดแล้วเดี๋ยววันหน้าค่อยมาเอาน้ำหอมนะคะ
ก็ได้ค่ะคุณแม่
นี่คุณเลี้ยงลูกยังไงทำไมลูกถึงได้พูดเพราะจังเลย
เออ
ดูลูกแค่สิเอะอะโวยวายมันมีแต่แหกปากอะไรก็ไม่รู้
แม่สรุปจะซื้อให้ไหมเนี่ยแม่
ไม่ยากเลยค่ะ แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ คุณพี่ไปลูก
แม่เป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นคืออะไรอ่ะ
เสื้อตัวนี้สวยจังเลยอะ
หืมชมพู่ เธอซื้อไอโฟนใหม่เหรอ
ใช่ แม่เราดาวน์ให้น่ะ แต่ว่าเราผ่อนเองนะ
ถ้าฉันจะเอาแม่ฉันก็ดาวน์ให้เหมือนกันแหละ ฉันก็ผ่อนเองได้
แล้วเธอจะผ่อนได้เหรอมะเหมี่ยวเธอกินเยอะขนาดนั้น
ฉันเป็นแคชเชียร์เงินเดือนเยอะกว่าเธอนะชมพู่ทำไมฉันจะผ่อนไม่ได้ แม่ ไปดาวน์ไอโฟนให้หนูตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลยเหรอลูก รอสิ้นเดือนก่อนได้ไหม เงินเดือนยังไม่ออก
ไม่ได้ต้องตอนนี้ หนูเป็นถึงแคชเชียร์นะ จะให้น้อยหน้ายายชมพู่ได้ยังไง
เจ๊คะ หนูขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมคะ
ชมพู่ เราไปซื้อมาแล้วนะ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด 16 Pro Max
โห 16 Pro Max เลยเหรอ จะผ่อนไหวไหมเนี่ยมะเหมียว
ไหวสิ อย่าลืมนะ เงินเดือนฉันเยอะกว่าเธอ ฮะ ชมพู่
เฮ้ย เกือบไม่ทันงานแล้วสิ กว่าจะหาที่จอดรถได้
ชมพู่ เมื่อเช้าเธอขี่รถใครมา
รถฉันเองแหละ แม่ฉันดาวน์ให้ เอาไว้ขี่มาทำงานเวลาฝนตก
เออ ก็ดีนะ ถ้างั้นไปบอกแม่ดาวน์ให้ฉันดีกว่า แม่ นางชมพู่มันได้รถใหม่แล้วแม่ไปดาวน์ให้หนูตอนนี้เลยนะ
เจ๊คะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพี่พร ตามใจลูกตลอดเลย
ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะเจ๊เขาคงไม่อยากได้อะไรอีกแล้วมั้ง
มะเหมียว เธอไม่ทำโอเหรอวันนี้น่ะ
ไม่ ฉันมีรถแล้ว ฉันก็ต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนสิ
ผ่อนทั้งรถผ่อนทั้งโทรศัพท์ กินก็เปลืองโอก็ไม่ทำแล้วจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่างวดนี้มะเหมียว
ชมพู่ วันนี้ฝนตกฉันขอติดรถกลับบ้านด้วยนะ
อ่ะแล้วรถเธอล่ะมะเหมียว
รถฉันโดนยึดไปแล้ว ฉันผ่อนงวดไม่ทัน
ไม่ทราบว่าที่นี่มีลิปของมิลเล่ไหมคะ
เออ นี่ใช่น้องนิวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ที่เมื่อก่อนเดินเก็บขวดพลาสติกขายแล้วยังมาขอขวดที่บ้านพี่ทุกเย็นใช่ไหมโอ้สวยขึ้นจนพี่แทบจำไม่ได้เลย
พี่พรจะเรียกนิวเฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นิวคือมาดามนิวซี่
ฮะอย่าบอกนะว่าได้สามีฝรั่ง
ก็
บอกเคล็ดลับพี่หน่อยสิ แก่แล้วพี่ยังทำงานเป็นแม่บ้านงกๆอยู่พี่อยากเป็นมาดาม
อันดับแรกพี่พรต้องเปลี่ยนตัวเองก่อนค่ะ นี่ฝรั่งเขาชอบผู้หญิงปากแดงๆ ชอบความสดใสกระชุ่มกระชวย แล้วพี่พรน่ะก็เข้าแอปนี้นะคะ นิวก็ได้เป็นมาดามเพราะแอปนี้แหละค่ะ
เฮ้ยอย่าบอกเด้อหมอว่านั่นรูปตัวนะ
เป็นไหน รอบ่หมอมาว่าเป็นดาราฝรั่ง
โอ้ยกะแต่งรูปคักโพด เขาเห็นตัวจริงเขาสิบ่แล่นบ่นี่
ว้ายเกือบลืม ฝรั่งชอบผู้หญิงปากแดงลิปมิลเล่นี่ดีจริง ๆ เลย สีสวยสีสดมากว้ายสวยหนึ่งสองแชะว้ายหน้าดำจัง ต้องแต่งรูปซะหน่อย
โห พี่พรในรูปทั้งสวยทั้งสาว ต่างกับตัวจริงอย่างฟ้ากับเหวเลยอะ
หุบปากเลยนางชมพู่ ตั้งชื่ออะไรดีนะ ต้องตั้งชื่อฝรั่งฝรั่งหน่อย พอลล่าละกัน เอ๊ะแต่เราเป็นติ่งพี่แจ็คสันหวัง ตั้งชื่อพอลล่าหวังดีกว่าอ้า
โอ้พอลล่าหวังอาดดังดงผิวขาว โอ้ปากแดงเป็นตาฮักคักเบิ่งซ่องว่ามันลูกครึ่งกินฝรั่งสเปกเลยนี่
โอ้ยจะสิให้เว้าเถอะลูกครึ่งกินฝรั่งทางใดเขาสิมามักผู้บ่าวไทบ้านแหล่ๆดำๆจังซี่
เอ้าเว้าสิยังมีเลี้ยงบ่หมอ
ฮะ มีหนุ่มทักมาแล้ว มิสเตอร์ทีน ชื่อฝรั่ง หน้าก็ฝรั่ง แถมหล่อมากอ้ายแบบนี้ฉันจะได้เป็นมาดามดูสิ อุ๊ย ว่าแต่ฉันทาลิปมิลเล่ตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ก็เย็นละ สียังติดทนอยู่เลย
ถ้าคุณมิสเตอร์ทีนเขาเห็นตัวจริงคงตกใจแน่ ไม่ตรงปกสักอย่าง ตรงปกอย่างเดียวคือสีลิปสติก
เอ๊ะนางนี่ ถ้าฉันได้เป็นมาดามแล้วอย่ามางอแล้วกัน